การงานของคนที่เกิดวันอาทิตย์ขึ้นมาเป็นไพ่ Chariot Chariot
อะไรครับ
การเงินของคนที่เกิดวันอาทิตย์ขึ้นมาเป็นไพ่ Tower
ก่อนครับ
สำหรับความรักนะครับ คนที่เกิดวันอาทิตย์เปิดขึ้นมาได้ไพ่สองดาบ
โอเคมาถึงคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ
วันอาทิตย์ ครับสุดท้าย
คุณวรัญญาบอกกำลังรับชมนะครับคุณวีรวัฒน์นะครับกำลังรับชมครับทำนายดวงหน่อยครับอาจารย์บอลคุณวีรวัฒน์
เสียอาร์ต
อ๋อครับครับครับ
พี่อาร์โทรเข้ามาเลย
<laughs> เดี๋ยวต้องโทรต้องคุณอาร์ตคุณต้องโทรเข้ามาในเบอร์ phone in นี่เห็นไหม 099 492 3693เนี่ยคุณนี่เป็นแขก
เบอร์นี้ แน่
VIP
แน่ แน่เบอร์นี้โอเคคนที่เกิด วันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์
วันอาทิตย์นะครับ
เรื่องของการงานครับอาจารย์ครับเชิญครับ
ครับผมการงานของคนที่เกิดวันอาทิตย์ขึ้นมาเป็นไพ่ Chariot Chariot การงานของคนที่เกิดวันอาทิตย์สัปดาห์ที่ถึงนี้คุณมีดีอะไรคุณเด่นด้านไหนคุณ show off มันออกมาให้หมดไม่ต้องกักเอาไว้แสดงมันออกมาให้เต็มที่
จัดเลยนะฮะ
เหนื่อยหน่อยหนักหน่อยเพราะ Chariot เนี่ยมันคือคำว่าเหนื่อยการต่อสู้ในสนามรบงั้นการต่อสู้สนามรบเหนื่อยแน่นอนอยู่แล้วล่ะแต่คุณต้องเจ๋งคุณมีดีอะไรฝีไม้ลายมือวิชาความรู้งัดออกมาให้หมด
อืม อืม โอเคครับในเรื่องของการเงินครับคนที่เกิดวันอาทิตย์ ไพ่บอกอะไรครับ
การเงินของคนที่เกิดวันอาทิตย์ขึ้นมาเป็นไพ่ Tower สัปดาห์นี้ให้ระวังนะครับเกี่ยวเรื่องกระเป๋าตังค์เพราะ Tower เนี่ยมันคือการพังทลายแต่ถ้าถามเกี่ยวเรื่องการเงินอาจารย์จะทายว่าระวังกระเป๋าเงิน
ฮะ อืม
ระวังของมีค่าสูญหาย
อ่า อืมอืม ไม่เกี่ยวกับการหลอกลวง call center แล้วไม่เกี่ยวนะครับ
ไม่เกี่ยว ใช่ครับ
ระวังของหายนะครับ
ระวังของ
ในเรื่องของความรักนะครับเรื่องของความรัก
อ้าวมีสาย
คนที่เกิดวันอาทิตย์เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเอาให้จบวันอาทิตย์ก่อนนะครับ
phone in เข้ามา สำหรับความรักนะครับคนที่เกิดวันอาทิตย์เปิดขึ้นมาได้ไพ่สองดาบ
อืม
สองดาบเนี่ยเขาเรียกว่า รักพี่เสียดายน้องเลือกไม่ถูก
แหม่มีให้เลือกนะก็มีให้เลือกแต่ก็เป็นปัญหาอยู่ดี
<laughs> ปัญหาอยู่ดีนะครับ
หนักใจอีก
เลือกนะครับรักพี่เสียดายน้อง
อ่า
เลือกไม่ถูกเพราะฉะนั้น
อ่า
ช่างตวงวัดให้ดีอันนี้เราไม่ยุ่งกับปัญหาเรื่องพวกนี้
ก็ครบ7 วันแล้วนะครับเป็นไงครับนี่เรารอดูผลกันต่อไปนะครับเราทำนาย ชีวิตของท่านตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ 25 สิงหาคมถึงวันเสาร์ที่ 31 สิงหาคมปลายเดือนพอดีนี่คาบเกี่ยวกันจริงๆเอาแต่เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะพูดถึงตั้งแต่วันที่
ครับ
1 กันยายนไปเลยนะ
เดี๋ยวเอาอย่างนี้เดี๋ยวสัปดาห์หน้านี้เตือนแอดมินเตือนด้วยนะสัปดาห์หน้าเดี๋ยวจะมาบอกเลขในรายการ
สัปดาห์หน้าไง ฮะ อ่า